สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง CACI International กันนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียว ทั้งเรื่องการปรับเปลี่ยนธุรกิจ การใช้ AI แล้วก็มุมมองเรื่องมูลค่าในตลาดด้วย เป้าหมายเราวันนี้คือทำความเข้าใจภาพรวม แล้วก็ปัจจัยสำคัญๆที่ขับเคลื่อน CACI อยู่ตอนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันจากหลายในแง่มุมเลยนะคะ ทั้งกลยุทธ์ เทคโนโลยี แล้วก็เรื่องการประเมินมูลค่าด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ จากข้อมูลที่เรามีกันค่ะ
โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยบอกว่า CACI กำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ จากเดิมที่เหมือนจะเน้นบริการด้านความเชี่ยวชาญหรือ expertise เป็นหลัก ตอนนี้หันมาเน้นเทคโนโลยีมากขึ้นเยอะเลยตอนนี้สัดส่วนมันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะ คือตอนนี้สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 55%เป็นเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็อีก 45%เป็น expertise ค่ะ
โอ้โห 55 ต่อ 45 แล้วเหรอครับ ไม่น้อยเลยนะฝั่งเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะคะ คือมันเปลี่ยนวิธีที่ CACI สร้างคุณค่าในตลาดด้วย ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือธุรกิจฝั่งเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ มันโตเร็วกว่า แล้วก็มีอัตรากำไรหรือ Margin ที่สูงกว่าด้วย โดยเฉพาะถ้าเราไปดูในกลุ่มพวก AI นะคะ ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ แล้วก็พวกระบบสื่อสารเฉพาะทางพวกเนี้ยค่ะ
ครับ พอพูดถึงเทคโนโลยีตัว AI นี่แหละครับ ที่ผมว่าน่าสนใจมาก ในเอกสารมีตัวอย่างการใช้งานที่ดูหลากหลายมากเลยครับ มีอะไรเด่นๆ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือการนำ AI มาใช้เนี่ยค่อนข้างกว้างขวางจริง ๆ ค่ะ ถ้าดูในส่วนที่เรียกว่า Solution สำหรับภารกิจ หรือ Mission Solutions นะคะ AI เนี่ยเข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรองที่มันเยอะมาก ๆ อย่างพวกข้อมูลสัญญาณหรือ SIGINT เนี่ยค่ะ จากเดิมที่อาจจะใช้เวลาเป็นวัน ๆ เลยนะ พอมี AI เข้ามาช่วยก็เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ
โห ลดเวลาไปได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการนำไปใช้ในระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Warfare ด้วยนะคะ เป็นระบบที่แบบว่ามันปรับตัวเองได้โดยใช้เทคนิค reinforcement learning อะค่ะ
ระบบ EW ที่ปรับตัวเองได้ หมายถึงมันเรียนรู้ในสนามรบจริง แล้วปรับกลยุทธ์เองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คอนเซปต์คือแบบนั้นเลยค่ะ มันเรียนรู้เพื่อตอบโต้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วถ้าดูในส่วนการดำเนินงานภายในหรือ internal operations นะคะ ก็มีการใช้ AI มาช่วยเหมือนกัน เช่น ช่วยในกระบวนการการประมูลสัญญาให้มันอัตโนมัติมากขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโครงการต่างๆ ด้วยค่ะ
อ๋อครับครับ
สรุปง่ายๆก็คือ AI เนี่ยถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มทั้งขีดความสามารถในการทำภารกิจให้ลูกค้า แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานภายในองค์กรตัวเองไปพร้อม ๆ กันเลย
การใช้ AI มาช่วยภายในแบบนี้ มันก็น่าจะไปเชื่อมโยงกับไอเดียที่เอกสารเรียกว่า Netflix สำหรับวงการป้องกันประเทศด้วยใช่ไหมครับ แนวคิดนี้มันเป็นยังไงเหรอครับ ฟังดูน่าสนใจดี
อ๋อ ค่ะ แนวคิด Defense Netflix เนี่ย คือ CACI กำลังพยายามสร้างรายได้ประจำหรือ recurring revenue ให้มากขึ้นค่ะ ผ่านพวกสัญญาบริการระยะยาว อย่างเช่นการเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ หรือการให้บริการแพลตฟอร์ม AI ต่างๆ ซึ่งรูปแบบมันก็จะคล้ายๆกับโมเดล subscription ที่เราคุ้นเคยกันอย่าง Netflix นั่นแหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนจากรับงานเป็น job job มาเป็นเหมือนให้บริการต่อเนื่องระยะยาว
ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า flywheel effect ที่ข้อมูลพูดถึงด้วยนะคะ คือพอ CACI ชนะสัญญามูลค่าสูงๆ ได้เรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมูลค่างานในมือหรือ backlog ก็มีต้องประมาณ 25,000 ล้านดอลลาร์นะคะ
25,000 ล้าน เยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ พอมีเงินทุนตรงนี้ก็เอาไปลงกับการวิจัยและพัฒนาหรือ R&D เพิ่ม เพื่อสร้างเทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองหรือ proprietary IP ขึ้นมา พอมีเทคโนโลยีเด่นก็ยิ่งช่วยให้ชนะสัญญาใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้นอีก แถมยังได้ margin ที่ดีขึ้นด้วย มันก็จะวนกลับไปเสริมวงจรนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ เป็นการยกระดับตัวเองจากเดิมที่เป็นแค่ผู้รับจ้าง ไปสู่การเป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างเต็มตัว
ฟังดูเป็นโมเดลที่มีพลังขับเคลื่อนที่ดีมากเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อมุมมองเรื่องมูลค่าบริษัทตอนนี้ยังไงบ้างครับ ผมเห็นในข้อมูลมีการวิเคราะห์ว่ามูลค่าหุ้นตอนนี้อาจจะสูงไปหน่อยหรือเปล่า แม้ว่าบริษัทจะเติบโตได้ดี อย่างรายได้ก็โตตั้ง 14.3%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
ใช่ค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เหมือนกัน คือตลาดตอนนี้ให้มูลค่า CACI ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าดูจากตัวคูณหรือ multiple อย่าง EV EBITDA เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 15.2 เท่า ซึ่งตัวนี้ก็เป็นมาตรวัดความแพงเทียบกับกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมอะไรพวกนี้นะคะ เทียบกับค่าเฉลี่ยของบริษัทอื่น ๆ ในกลุ่มเดียวกันที่อยู่แถวๆ 11.2 เท่า ก็ถือว่าสูงกว่าพอสมควรเลย
อืม สูงกว่าจริงด้วย
ค่ะ แล้วพอมีการประเมินมูลค่าแบบ sum of the parts คือลองแยกส่วนธุรกิจมาประเมินในเอกสารนะคะ ผลก็ชี้ว่าอาจจะมีภาวะมูลค่าสูงเกินจริง หรือ overvaluation อยู่ประมาณ 26%โดยเขาให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 339 ดอลลาร์ เทียบกับราคาปัจจุบันที่อยู่แถวๆ 460 ดอลลาร์ เขาให้มูลค่าส่วนเทคโนโลยีที่ 1.44 เท่าของ EV revenue นะคะ ส่วน expertise อยู่ที่ 0.98 เท่าค่ะ
แต่ว่ามุมมองนี้มันอาจจะยังไม่ได้รวมเอาความคาดหวังเรื่องศักยภาพของ AI ในอนาคตเข้าไปเต็มที่หรือเปล่าครับ หรือว่ามันมีความเสี่ยงอะไรที่เราควรจะจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือมุมมองเชิงบวกหรือ bull case ที่ทำให้ premium valuation ตอนนี้ดูสมเหตุสมผลเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความสำเร็จของ CACI ในการขยายแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของตัวเอง แล้วก็การชนะสัญญาโครงการใหญ่ ๆ ที่กำลังจะมาถึง อย่างพวก JDC2 หรือ EITaaS Phase 3 อะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าทำได้จริงมูลค่าที่สูงอยู่ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้แพงเกินไป แต่แน่นอนว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันค่ะ ทั้งเรื่องการแข่งขันในตลาดที่รุนแรงมากๆ แล้วก็ความไม่แน่นอนของงบประมาณภาครัฐเองด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ ฟังดูแล้วก็เป็นภาพที่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ บริษัทกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่น่าตื่นเต้นด้วยเทคโนโลยี มีโมเดลธุรกิจ Flywheel ที่น่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความท้าทายเรื่องการประเมินมูลค่าที่แท้จริงในตลาดด้วย
ใช่ค่ะ มีประเด็นสุดท้ายที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือในวันที่ AI มันกลายเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ของความมั่นคงของชาติ มากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ นิยามของคำว่ามูลค่าสำหรับบริษัทอย่าง CACI เนี่ย มันอาจจะต้องถูกมองในมุมที่ต่างออกไปจากเดิมหรือเปล่า อาจจะนอกเหนือไปจากแค่ตัวชี้วัดทางการเงินแบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยกันก็ได้นะคะ ก็น่าติดตามดูต่อไปค่ะ